เกี่ยวกับ แอลกอฮอล์เนี่ยก็ทำมาเมินแล้ว เนี่ยมาตลอด ตรวจบอล จะส่งอ่อนไปแข่งปฏิ เพราะว่าที่เวียงแหงนั้น ถ้าอู้ถึงความเป็นจริงเนี่ย ส่วนมากเป็นไทยใหญ่ ไทยใหญ่นี่เขาจะอู้ได้ง่าย แต่ไม่ค่อยมีอย่างเขามีปวยมีลามอย่างเนี้ย
ครับ
แต่เขาจะฟ้อนแต่ก้าเนี่ยแบบไปกินเหล้า ฟ้อนได้ตลอดแต่แตกต่างคนเมืองเขา
อืม
คนเมืองถ้ามันกินเหล้านี่จะฟ้อนมาได้นะ
อืม
เนี่ย แต่ถ้าอู้ถึงเรื่อง การดื่มเหล้าอย่างตรงเวียงแหงก็ไม่ค่อยมีอย่างไร ปัญหาทั้งหลายก็ไม่ค่อยเกิดอะไรได้ ผมจะว่ากินเหล้าทะเลาะเบาะแว้งกันเวียงแหงนี่ส่วนมากจะบ่มีแบบนี้ คือเวียงแหงนี่ <coughs> หลวงพ่อไปอู้ตลอดว่า <coughs> คนเวียงแหงเนี่ยเหมือนกับญาติกันพี่น้องกัน แต่ละบ้านละบ้านถึงแม้จะมีหลายเผ่าเก้าเผ่าด้วยกันเนี่ย ก็ไปมาหากันอยู่ตลอด เป็นรีซอร์มูเซอร์เป็นไตใหญ่เป็นอะไรทุกอย่าง ก็ไปมาหาสู่กัน พอมีการมีกิจกรรมมันก็ร่วมกันเหมือนกับเมื่อตะวันมีงานที่นี่นะ ตะวันก็ แข่งงานพุทธศาสนสัมพันธ์
อืม
ก็ ละออนที่บรรยายทำก็เกี่ยวกับเรื่อง แอลกอฮอล์แต่ว่าเนี่ยแต่ละเรื่อง
ครับ
<coughs> บรรยายธรรมเรื่องเกี่ยวกับ พุทธประวัติหลายๆเรื่อง ก็รู้กันว่าเรื่องยาเสพติด เป็น เหล้าเป็นยาทั้งหลายเนี่ยเอาจะเน้นไปตลอด
อืม
แม้แต่ละอ่อนโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็เมื่อตะวันก็มาแข่งกัน ไปอู้ได้ดีก็มันมีอยู่
อืม
ทั้งประถมมัธยมต้นมัธยมปลายแข่งกันมา ก็เป็นการที่คึกคักดี
อืม
เขาก็รู้จัก สิ่งเสพติดได้ดีมากมากแล้วก็อู้กันไปจากกัน เพราะว่าเวียงแหงที่เพราะว่า <coughs> อย่างอื่นนี่ก็ไม่ค่อยมีแต่ว่า กินเหล้าไปบุกตีกันเนี่ยก็ไม่มีไม่เคยมีสักเทื่อเวียงแหงเนี่ยไม่เคยได้ปะกัน
อืม ครับ อืม
เหมือนจะมีสักเรื่อง ขี่รถโวยมันจะมีบางครั้ง
อืมอืมครับ
รถสแลบอะไรเกี่ยวกับเรื่องเหล้าเนี่ย
ครับ อืม
พอมาพอโอ้เขาก็ไม่เหล้าบ่เหล้าต่อไปก็กินละ
อืม อาครับ
อันเนี้ยก็ <coughs> คือวัดเฮาอำเภอเวียงแหงนั้นอย่างที่ว่าเนี่ยเขาก็อู้มาตลอดจนวัดโกลมในศรัทธาวัดโกลมประมาณ600กว่าครอบครัว ก็มีคนเมืองเขา มีไตใหญ่
อืม
ไตใหญ่มีตอนนี้มีประมาณ40ครอบครัวแล้ว แต่ว่ามาอยู่แล้วก็พอมีปัญหา เรื่องเหล้าเรื่องยาเรื่องต่างๆก็ว่าเคย ออกจากว่ากินเหล้าแล้วมาทะเลาะเบาะแว้งก็เกิดพอมีในที่นี่เพราะว่าเอาจะเดือดเพราะโดยเฉพาะที่นี่นั้นถ้าคนใดกินเหล้าเนี่ยเขาจะมาเข้ามาวัด
อืม